สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันคือเก่าค่ะกับช่องขุมตาแหล่ Channel นะคะ วันนี้แอดมินก็มีประเด็นร้อนนะคะ ที่เพิ่งเห็นผู้บริหารก็คือบอสโจนะคะ เพิ่นโพสต์ว่า เพชรของบ้านแพง ลูกสาวผมอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งในแวดวงหมอลำ พิสูจน์จากแทบทุกงานสังกะสี หลังจากที่บอสโจเพิ่นโพสต์ไปนะคะกะมี FC พ่อๆแม่ๆหลายๆคนหลายๆท่านนะคะมาร่วมแสดงความคิดเห็นในใต้โพสต์ของบอสโจนะคะ วันนี้กลับมาที่โพสต์ของบอสโจค่ะ เป็นการย้ำชัดว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเพชรเม็ดงาม หรือว่าเป็นเพชรน้ำดีของบ้านแพงนะคะ ผ่านการเจียระไนโดยพ่อโจ เป็นคนปั้น เป็นคนแต่ง เป็นคนเจียระไนให้เพชรเม็ดนี้มันงดงาม ผุดผ่อง เล่นแสง เลอค่าเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮามาพิสูจน์กันว่า อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งคือพ่อโจว่าบ่ พี่น้อง คันผู้ใดติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตลอด หรือว่าติดตามบอสโจ หรือแอดมิน หรือคนในองค์กรสาวน้อยที่เพิ่นโพสต์ ที่เพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาโชว์ เฮาสิเห็นว่าตั้งแต่เพิ่นเปิดฤดูกาลมา ตั้งแต่มื้อเปิดฤดูกาลเลยล่ะ จนฮอดมื้อนี้ แทบจะทุกงานพี่น้อง บอกเลยว่าอะหยะ คนอะหยะค่ะ แทบจะทุกงานต้องได้ขยายสังกะสี แล้วก็มีบ่อยครั้งที่วงสาวน้อยไปแสดงแล้วเจ้าภาพเพิ่นมักเพิ่นจ้างต่อนะคะ ที่จริงแล้วมันบ่แม่นแค่ว่าอะหยะแค่ฤดูกาลนี้หรอกค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วมันอะหยะตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งก้าวมาในชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพง อะหยะมาตลอดค่ะ กระแสบ่เคยตก สำหรับแอดมินนะคะ คำว่ายืนหนึ่งในแวดวงหมอลำ สำหรับแอดมินบ่ใช่แค่เรื่องงานสังกะสี เรื่องวิกแตกค่ะพี่น้อง สำหรับแอดมินมีหลายๆเรื่องค่ะ ส่วนมื้อนี้แอดมินสิยกตัวอย่างคำว่ายืนหนึ่งในวงการหมอลำ ในแวดวงหมอลำ มาหกเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ยืนหนึ่งแรกในแวดวงหมอลำก็คือเรื่องรางวัล น้องอุ๋งอิ๋งมีรางวัลการันตีค่ะ ล่าสุดนี่ก็ได้ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 2 ปีซ้อนนะคะ จากการโหวตของแฟนๆ พ่อๆแม่ๆ FC ของน้อง ด้วยคะแนนทะลุ 100 ล้านคะแนน 100 ล้านคะแนนเด้อพี่น้อง บ่แม่น 100 คะแนน หรือล้านคะแนนเด้ ฟังดีๆเด้อพี่น้อง ทะลุ 100 ล้านคะแนน ซึ่งข้อมูลนี้แอดมินเอามาจากอมรินทร์ทีวีนะคะ ที่เขาเผยแผ่เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ค่ะ เดี๋ยวสิว่าแอดมินเว้ามั่วๆเด้ ว่าแอดมินเว้าเข้าข้างน้องเด้ จริงๆบ่แม่นค่ะ อันนี้คือเขาพิสูจน์ได้ค่ะ นี่คือข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็ปีที่แล้วน้องก็ยังได้รางวัลจากคมชัดลึกอวอร์ดนำนะคะ บัดนี้เฮามาเว้ายืนหนึ่งเรื่องที่สองค่ะ อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งในแวดวงหมอลำเรื่องที่สอง เรื่องที่สองนั่นก็คือ การยืนหนึ่งความสำเร็จแบบก้าวกระโดดค่ะพี่น้อง มีหมอลำคนไหนบ้างคะที่ดังหรือมีกระแสตั้งแต่มื้อแรกที่มาสมัคร แล้วมีหมอลำคนไหนบ้างคะที่ดังแล้วก็มีกระแสตั้งแต่บ่ทันได้มีซิงเกิลเป็นของเจ้าของ น้องอุ๋งอิ๋งเฮาเฮ็ดได้ค่ะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮาเฮ็ดได้ น้องดังตั้งแต่มื้อแรกที่มาสมัครกับแม่อยู่หลังฮ้านค่ะพี่น้อง และน้องใช้ระยะเวลาไม่ถึงปีค่ะ บ่จักเดือนนี่ล่ะ น้องก็เฮ็ดให้คนทั้งประเทศรู้จักน้อง คนทั้งประเทศรู้จักน้องเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นสายหมอลำหรือว่าคอหวย คอหวยนี่ก็รู้จักน้องค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน้องไปจับปิงปองที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ แล้วพอดีคอหวยเพิ่นได้โชคจากน้อง ก็เลยเฮ็ดให้น้องยิ่งดังเป็นพลุแตกเข้าไปอีกนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ใต้ชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ถึงปีค่ะ ก็ได้มีแพลนสร้างอาณาจักรหรือว่าสร้างคฤหาสน์หรู บ้านหลังใหญ่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ไว ไวแบบก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างตัวอย่าง เป็นไอดอลของหลายๆ คนที่อยากประสบความสำเร็จแบบน้อง แอดมินก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ดีใจภูมิใจกับน้อง บัดนี้เฮามาเว้าเรื่องยืนหนึ่งเรื่องที่สามพี่น้อง ยืนหนึ่งในแวดวงหมอลำเรื่องที่สามก็คือ ความนิยมบนเวที จริงๆ แล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ความนิยมนี่มีทั้งบนเวทีแล้วก็หลังเวทีค่ะ บนเวทีนี่ผู้ใดเคยได้ไปเบิ่งแสดงสดของสาวน้อยนะคะ ช่วงเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งออกมา แฟนๆ หมอลำ FC หมอลำ จะพากันเบียดกันเข้าไปแถวหน้าฮ้าน แล้วก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ยกคนละโตคนละโต แล้วก็ถ่ายน้อง แล้วก็ยิ้มไป แล้วก็ร้องเพลงไปกับน้องค่ะ นั่นแสดงถึงว่าน้องได้รับความนิยมอย่างดีค่ะ เว้าอีหลีเด้อพี่น้อง แอดมินก็ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายเทื่ออยู่เด้ ทุกเทื่อที่แอดมินไป ช่วงคนอื่นมาร้องนี่ก็ยังพอธรรมดา ก็โอเค ก็คนหลาย แต่ว่าเวลาที่ช่วงน้องอุ๋งอิ๋งออกมาเนี่ย บอกเลยว่าหน้าเวทีแน่น แน่นแล้วก็เบียดเข้าไปได้ยากค่ะพี่น้อง แอดมินน่ะเคยพยายามเบียดเข้าไปแล้ว บอกเลยว่าเบียดไปบ่ได้ FC น้องหลายอีหลีค่ะ หนาแน่นอีหลี ยืนหนึ่งความนิยมนี่บ่แม่นแค่บนเวทีเด้พี่น้อง หลังเวที แม้กระทั่งตอนน้องสิกลับบ้าน พ่อๆ แม่ๆ FC หลายๆ คนยังไปยืนรอส่งน้องกลับบ้านค่ะ ส่งน้องขึ้นรถกลับบ้าน มีการแบบว่าถ่ายรูปกัน ถามข่าวถามคราวกัน ถามสารทุกข์สุขดิบกัน เป็นช่วงที่แบบว่า ดูอบอุ่นแล้วก็ใกล้ชิดกับแฟนๆ ใกล้ชิดกับ FC ซึ่งน้องก็ให้ความร่วมมือด้วยดีค่ะ ถึงแม้จะเฮ็ดงานเมื่อย พักผ่อนน้อยจั่งใดน้องก็ยิ้มแย้มกับพ่อๆ แม่ๆ FC ตลอดค่ะ มาถึงเรื่องยืนหนึ่งเรื่องที่สี่ค่ะพี่น้อง เรื่องนี้นี่เป็นไผบ่ได้ค่ะ ต้องเป็นอุ๋งอิ๋งเท่านั้นค่ะ เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องมาลัยค่ะพี่น้อง บ่มีมื้อใดเลยที่น้องบ่มีมาลัยของคออยู่บนเวที บางเทื่อน้องบ่ทันได้ขึ้นเวทีน้องก็ได้มาลัยแล้วค่ะ หลักหมื่นก็มีก่อนขึ้นเวที บนเวทีอีกหลักล้านก็มีพี่น้องเอ้ย แอดมินออนซอนแฮง คือว่าล่ะเนาะ วาสนาคนเฮา แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้ค่ะพี่น้อง แข่งบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้ เรื่องมาลัยต้องยกให้อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งเท่านั้น เท่านั้นและอุ๋งอิ๋งเท่านั้นค่ะ มาถึงเรื่องยืนหนึ่งเรื่องที่ห้าค่ะ เรื่องนี้ต้องบ่มีไผปฏิเสธได้อะ เพราะว่าจั่งใดก็ต้องเป็นอุ๋งอิ๋งเท่านั้น ยืนหนึ่งในแวดวงหมอลำเรื่องที่ห้าก็คือเรื่องแฮชแท็กหนึ่งมาแรงใน YouTube ค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นศิลปินคนเดียวและหนึ่งเดียวที่เวลาปล่อยเพลงออกมาบ่ต้องลุ้นเลยค่ะ ว่าสิได้หนึ่งมาแรงบ่ เพราะเพลงทุกเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ติดหนึ่งมาแรงและหนึ่งมาแรงเท่านั้น บ่แม่นแค่เพลงนะพี่น้อง ภาษาคลิปไห้ซื่อๆ นะ ฮ้องไห้ซื่อๆ ก็ติดหนึ่งมาแรง อุ๋งอิ๋งเป็นคนเปิดประตูแฮชแท็กหนึ่งมาแรงใน YouTube ให้วงสาวน้อยค่ะ ซึ่งคลิปแรกของวงสาวน้อยที่ได้หนึ่งมาแรงก็คือคลิปอุ๋งอิ๋งฮ้องไห้ย่างลงมาจากเวทีแล้วมากอดพ่อโจ คลิปนั้นแหละพี่น้อง หนึ่งมาแรง บ่ต้องไปร้องเพลงยากเลยค่ะ บ่ต้องไปร้องเพลงยาก บ่ต้องมาปล่อยซิงเกิลอีหยังหรอก บ่ต้องมารอลุ้นหนึ่งมาแรง ไห้ซื่อๆ ก็ได้หนึ่งมาแรงพี่น้องเอ้ย ข้อยละอิจฉาเพิ่น เฮ็ดจั่งใดข้อยสิได้คือเพิ่น บัดนี้มาเว้าเรื่องยืนหนึ่งในแวดวงหมอลำเรื่องสุดท้ายค่ะพี่น้อง เรื่องที่หก เรื่องที่หกนั่นก็คือเรื่องพรีเซนเตอร์ค่ะพี่น้อง อันนี้รวมไปถึงการไลฟ์สดสินค้าของแบรนด์ต่างๆ นำนะคะ บอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งควงพ่อโจกินเรียบค่ะ แล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งน่ารักมากๆ นะคะ ทุกครั้งที่น้องอุ๋งอิ๋งไปไลฟ์สินค้านะคะ FC ก็สิซอยกันสนับสนุนน้อง ซึ่งเฮ็ดให้เจ้าของแบรนด์เพิ่นดีใจภูมิใจ เพราะว่ายอดของเพิ่นทะลุเป้านะคะ ก็เลยเฮ็ดให้มีงานไลฟ์สดติดต่อน้องมาเรื่อยๆ ค่ะ อุ๋งอิ๋งควงพ่อโจรับงานพรีเซนเตอร์กังนัมคลินิกค่ะ แล้วก็ได้พากันร่วมร้องเพลงให้กังนัมคลินิกนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแทนของภาคอีสาน และก็เป็นหมอลำคนเดียวที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ใหญ่ระดับประเทศนะคะ นั่นก็คือสาหร่ายเถ้าแก่น้อยค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC ซอยกันอุดหนุนสินค้าที่สนับสนุนลูกสาวเฮาเนาะ เพิ่นสนับสนุนลูกสาวเฮา เฮาก็พร้อมสิซัพพอร์ตแล้วก็อุดหนุนเพิ่นเพื่อเป็นการตอบแทนเนาะ และนี่ก็คือความยืนหนึ่งในแวดวงหมอลำของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ สำหรับใครมีแบบว่าข้อเสนอแนะ หรือว่ามีการอยากเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้นะคะ แล้วก็ท้ายสุดนี้ฝากติดตามช่องน้องใหม่แหน่เด้อค่ะ ช่องขุมตาแหล่ Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย